ครับทุกคนผม
ครับผม
HeroSumoGame ครับ
ครับผม HeroSumoGame ครับผมก็ถึง
วันนี้ผมมาเล่น EP 9 กันแล้วนะ ไม่นะซึ่งว่าเขาโกหก
โอเคครับนี่
Let's go ผมอยากจะไปรอดกัมโบกับน้องซูโม่เว้ย
คุณเอาไฟไปเอาไฟไป
ทุกคน ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรผมไม่อยาก
พี่กลัวตาย
มันก็กลัวตายมันก็เลยหายอันนี้
ไม่เป็นไร มาทุกคน ผมต้องรอดให้ได้อะมา มันมาอีกแล้วหรือวะ ชักแต่รำคาญแล้วนะเว้ย ไล่จนเหนื่อยแล้วนะเว้ย
สองตัวนี้
ไล่หลายคนแล้วนะ
ไปสองตัวนี้
ไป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  หวังว่าจะกระโดดรอดนะน้องนะ เออไม่ใช่ว่าตายตั้งแต่เริ่มนะเว้ยตามไกลนิ่งไหลไป หวังว่าจะรอดนะ โอ้ยโอ้ย มีการบัง มีการบังทุกคน ตามไกลนิ่งไหลไป ตามกันไป ตามกันไป
ยังรอดอยู่
โอ้ก้อนหินมันจะตกกันเยอะจริงๆ ไปเกิดสงครามที่ไหนกันมาเนี่ย44แล้วครับ มาถึงผมจะไม่นับเป็น100นะ โอเค
ยังรอดอยู่
สวยสวย นี่แหละจุดนี้แหละน้องซูโม่ น้องซูโม่ไหวไหมเนี่ย
จะไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยรางรถไฟดีๆนะย่อด้วยย่อด้วย ไปไปไปตามไกลนี่ไหลไป รอดนะรอดนะ
ยังรอดอยู่
โย่เก่งจัดรอบนี้
ตอนนี้ผมต้องผ่านให้ได้
น้องซูโม่นะครับ อดทนกับความที่ เล่นไม่เก่งนะครับซีกตอนนี้เก็บกดมานานแล้ว อ่ะผมตาย น้องซูโม่ยังรอดอยู่ทุกคน เฮ้ย โยโยโย เอ้าน้องซูโม่แบบโอ้บิน น้องซูโม่บินทุกคน เอ้ยเอ้ย
ไม่เมื่อกี้น้องเลี้ยวแล้ว
อ้าง
น้องเลี้ยวแล้ว
ไม่เป็นไรทุกคนผมอะเล่นอีกรอบหนึ่งได้เว้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เขามือ
โอ้ เกือบเอาอย่างนี้อะผมเล่นสดๆให้เลยไหมเล่นได้แต่ประตูนั้นไปเลย EP นี้จะยาวนิดนึงนะครับไปลุยทุกคนผมจะไปเริ่มตรงซีกเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงดังเอานะโอเคผมมาถึงแล้วนะซีกอีกรอบ
ใช่ทีนี้
Let's go
ผมจะฆ่าอาหารเหมือนเดิมนะครับที่เราจะฆ่าอาหารเหมือนเดิมนะ
ผมรู้สึกว่าไอซีมันน่าจะโกรธผมนะมันผมมาหลายรอบแล้วมาไปรอบที่6แล้วเนี่ยถ้านับได้นะ
ไอ้ซีไอ้พวกมันอีกแล้วเหรอเนี่ยยังเหนื่อยกันวิ่งเลยเนี่ย
Let's go มันแก่แล้ว
ใช่
Let's go ผมกลัวจุดแรกที่สุดเลยผมกลัวจะกระโดดไม่ติดนะทุกคน ผมอยากให้มันแบบมันสุ่มๆนะ
ไป
น้องสมมติตายทุกคน
ผมกระโดดแล้ว
ไกนิ่งไลท์
จริง
จริงเหรอน้องสโมน้องสโมตายครับ
กดกระโดดแล้ว
แสดงว่า น้องสโมมือลื่นอะดิเล่นมากเกินไปจนมือลื่น
ไม่กระโดดแล้ว มือไม่ลื่นด้วย ดู
แน่ใจ
ลองจับดู
ไม่เป็นไรยังไม่ต้องกลับเสียเวลา
ขอเล่นตอนรถไฟได้ไหม
ลำบากลำบาก
ได้ไหม
ยากยากยาก
please
ยากจริงขนาดน้องยังตายอ่ะ
พี่ยังตายก่อนน้องอีกอะ
โหดขนาดไหน
พี่ยังตายก่อนน้องอีกอะ ได้ไหมอะ
มันถึงเวลาแล้วสินะ
ได้ไหมอะ
ห้องที่ 45
ได้ไหมอะ
ขอเล่นเองได้ไหมอะขอร้อง มันมาแล้วอีกสิ Let's go
ก็อยากให้พี่เล่นนะ
นะขอร้อง
แล้วพี่ดูตัวน้อง พี่ดูตาน้อง พี่ดู
ตอนนี้นะครับของ POV นะซูโม่นะครับผมกำลังลอยอยู่ ผมลอยได้ แต่ตอนนี้ผมของเงียบเลยนะครับผมต้องใช้สมาธิ
ลงไปลงไปลงไป คุณเลี้ยวเหรอ
ไอ้กัมโมมันมาสักทีเหรอ
พี่เลี้ยวเหรอ
EP 9ก็ไม่มาสักทีทุกคน เอ้ย EP 10ไม่มาสักที
เห็นไหมพี่เล่า
ก็ เป็นยังไงบ้างครับ กับการเล่นโดส สุดหันษา
แม่ผมเรียกนานแล้วนานแล้ว
เอ้ยแม่ผมมาแล้วพ่อมาด้วยเตรียมไม้มือเลยบ๊ายบายครับเดี๋ยวผมจะจำ EP 10ไวๆเลยโอ้ บ๊ายบาย